รูป <laughs> สวัสดีค่ะ เนี่ยเอารูปเก่ามาอวดอีกแล้ว รูปนี้นะคะ ถ่ายที่ปากีสถาน ที่ราวัลปินดี ตรงนี้คือหมู่บ้านมอร์กา ก็ที่นี่มันจะเป็นแบบบ้านเขาเหมือนกับว่าเหมือนกับอยู่บนภูเขานะคะ อันนี้รัศมีถ่ายบนบ้านที่เป็นดาดฟ้า มองมาข้างล่างจะเป็นเหวนะคะ เพราะว่าบ้านเขาจะมีใต้ดินข้างล่าง เวลาลงไปใต้ดิน ใต้ดินเนี่ยเย็นมากเลยค่ะ ก็ตอนรัศมีอยู่ที่นี่ ที่นี่จะมีไฟฟ้าดับทุกสองชั่วโมงแต่ดับแป๊บเดียว แต่ที่นี่ก็สะดวกในเรื่องแก๊สนะคะ เพราะว่าแก๊สหุงต้มไม่ต้องไปซื้อ จะมีท่อแป๊บแก๊ส ก็สะดวกดีค่ะ ก็แค่ซื้อหัวเตาแก๊สมาก็มี มีท่อแป๊บเป็นแก๊สนะคะ แล้วก็ที่มองไปข้างหลังรัศมีนะคะ จะเป็นแบบภูเขา แล้วก็ข้างหลังเนี่ยไม่มีบ้านคนนะคะ เราจะมองฝั่งนู้น จะเป็นถนนเป็นภูเขา แล้วก็ตรงนี้มันจะมีแบบเหมือนกับเขาปลูกหญ้าเอาเอาไว้ให้วัวกิน ที่ปากีสถานนะคะ ฟักทองลูกใหญ่ใหญ่ แล้วก็มีแตง แต่ชื่อแตงเนี่ยไม่รู้แต่ว่ารัศมีตั้งชื่อให้ว่าแตงระวัลปินดี้ ใหญ่มากๆ เป็นเป็นแตงคล้ายๆกับแตงโม แต่ยาวเหมือนฟักฟักเขียวโบราณของคนไทยเมื่อก่อน ฟักเขียวมันจะใหญ่ แต่นี่แตงโมใหญ่มาก แบบยาวๆเลย แล้วก็ตอนนั้นรัศมีไม่ได้ถ่ายรูปฟักทองนะคะ ฟักทองใหญ่มาก แล้วที่นี่ก็ที่นี่จะมีวัววัวพันธุ์กระทิง ตัวใหญ่มากนะคะ เวลารัศมีไปข้างนอกรัศมีไม่กล้าไปคนเดียว ก็ตรงนี้รัศมีขึ้นมาบนดาดฟ้าได้ แต่ถ้าไปข้างนอกผู้หญิงเขาไม่ให้ไปข้างนอกนะคะ ก็คือไปได้ถ้าไปกับแม่ไปกับพี่ไปกับสามี มีอยู่วันหนึ่งนะคะ รัศมีออกมาเดินเล่นข้างนอกคนเดียว คนที่นี่เขาไม่เคยเห็นคนแปลกก็คือที่อันตรายที่สุดก็คือ รัศมีตอนนั้นหน้าตาก็แบบนี้แหละ แต่นี้รัศมีไม่ได้ปิดหน้า ก็พูดภาษาอุรดูได้นิดนึงไปรัศมีเดินไปซื้อของคนเดียว คนที่นี่นะคะ คือ คนแก่ไม่มีปัญหาเด็กไม่มีปัญหาแต่เจอคนหนุ่มๆพอเห็นรัศมีปุ๊บ รีบเป่านกหวีด แบบผิวปากเลย ปี๊ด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  รัศมีตกใจวิ่งหนีเลย วิ่ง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 รีบกลับมาบ้านทีนี้ สามีนอนหลับอยู่ ทีนี้แม่สามีบอกว่าออกไปข้างนอกทำไมคนเดียวไม่ได้ที่นี่ไม่ไม่ได้ แม่สามีพูดภาษาอูรดูแต่รัศมีฟังไม่ค่อยเป็น ทีนี้สามีตื่น อ้าวคุณไปข้างนอกคนเดียวทำไม อันตรายนะ ก็ ก็คือแบบ ผู้หญิงบ้านเขาจะคลุมหัวนะคะปิดหน้าปิดตา แต่ว่าในครอบครัวสามีไม่ได้ปิดหน้านะคะแค่คลุมหัวอย่างเดียว ก็เป็น แขกประธานเขาเรียกประธานเนาะ ก็ ครอบครัวของเขาจะหน้าตาสวยพี่สาวก็ สวยมากพี่สาวจะอยู่ อเมริกา พี่สาวอีกคนหนึ่งก็อยู่เยอรมนีอีกคนหนึ่งก็อยู่ประเทศ กีเนียอะไรเคนยาเนี่ยกีเนียเคนยาอันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ แต่เห็นแฟนบอกกีเนีย ทีนี้ ปัจจุบันนี้นะคะ แม่สามีเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนพี่สาวอ่ะ และน้องสาว รัศมีก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้หรอกเพราะว่าเขาย้ายไปอยู่เมืองนอกกันหมด แล้วไม่มีใครอยู่ที่นี่ อาจจะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ลาฮอร์ แต่รัศมีไม่มีเบอร์โทรเขา แต่ก็คิดว่าไม่ติดต่อเขาหรอกจนกว่ารัศมีจะถูกรางวัล ที่หนึ่งหรือรางวัลเยอะๆได้เงินเยอะๆรัศมีจะมาทำบุญให้สามี ที่ข้างหลังนั้นจะเป็นแบบเกรฟยาร์ดนะคะก็มี เป็น ที่นี่เขาจะฝัง ก็ตอนรัศมีอยู่ที่นี่นะคะ รัศมีนอน เออสามีก็นอนดึกๆรัศมีโดนผีหลอกจริงๆนะคะ ก็ ไม่ได้ฝันนะคะมาทางหน้าต่างรัศมีก็ไม่เข้าใจเพราะว่า ตรงหน้าต่างเนี่ย รัศมีนอนอยู่ชั้นสอง ก็เปรียบเสมือนชั้นสามชั้นสี่นั่นแหละเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นเหว บ้านหลังนี้จะปลูกติดเหวเลยนะคะที่ข้างข้างล่างเนี่ยเป็นเหวลึกเลย ก็จะมีน้ำตกอยู่ข้างล่าง ก็ถ้าเกิด มีลมถล่มลงไปก็ตายเรียบเลย เนี่ยข้างข้างข้างล่างเนี่ยที่ข้างหลังรัศมีนะข้างล่างเป็นเหวลึกเลยค่ะ